มีคนคนหนึ่งเอากูไปโพสต์ น่าจะเป็นพระนะ แล้วก็พูดกับกูว่าคนตื่นธรรม กำลังจะซื้อที่ดินแล้วก็เอารูปแปลนที่ดินกูเนี่ย ที่กูเนี่ย แคปหน้าจอไว้ แล้วเขาก็เอาไปตัดลง ช่องเขา แล้วก็บอกว่าคนตื่นธรรมทำไมต้องทำสถานที่ปฏิบัติธรรมในบริเวณบ้านตัวเอง แล้วก็ ทำไมไม่ไปทำในสถานที่อันวิเวกหลีกเล้น ที่นี่ คือสถานที่ปฏิบัติธรรมของกูไม่ใช่ของใคร กูเอาไว้ปฏิบัติของกูเอง ดังนั้นเงินก็เงินกู แต่สารแหนกับกู ที่ก็ที่บ้านกูแต่สารแหนกับที่บ้านกูเออแปลก ของของกูทุกอย่างแต่สารแหน แปลกไหม กูจะปฏิบัติธรรมที่ไหนมันเรื่องของกูนี่มันบ้านกูที่ดินกูเงินกู สารแหนอะไร กูงง กูงงจริงๆ เออแปลก อิจฉาริษยาไม่มีตังซื้อที่อย่างกูก็อิจฉาจะเป็นจะตาย เดี๋ยวพอเวลากูไม่ได้ที่นะเดี๋ยวก็จะเริ่มมาค่อนแขวะไม่มีตังซื้อละสิเอาสรุปจะเอายังไง ไอ้พวกสันดาน โรงงานที่ผมทำเป็นสถานที่ฝึกความอดทนได้ดีเลยครับดีมากเลยใช้ได้ อันนี้ไม่รู้นะครับถามถามอะไรกูยังไม่เห็นคำถามมึงเลย ข่าวล่าสุด ที่ผู้ชายให้ผู้หญิงไปทำแท้ง แต่ผู้หญิงไม่ทำ บาปมากไหมคะ ใครบาป มึงตั้งคำถามอย่ากำกวม ข่าวล่าสุดที่ผู้ชายให้ผู้หญิงไปทำแท้งไม่ทำแท้งเหรอ ผู้ชายให้ผู้หญิงไม่ทำแท้งแต่ผู้หญิงไม่ทำบาป มาก ใครบาป ใคร มึงพิมพ์อย่ากำกวมกูงง ที่มึงบอกว่าบาปมากไหมนี่ใครบาปหมายถึงผู้หญิงหรือหมายถึงผู้ชาย เรื่องเดียวกันเมื่อเนี่ยกูเห็นทนายพัฒน์ตั้งคำถามถึงกูอยู่เนี่ยเมื่อกี้แอดมินให้ดู แล้วทนายพัฒน์เหมือนตั้งคำถามว่าอะไรนะ เดี๋ยวให้เขาดูก่อน ผู้ชายค่ะผู้ชายไม่ให้หรือผู้ชายให้นะ
ทำแท้งภายในสองสัปดาห์
ทนายพัฒน์ถามว่าอยากถามอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมว่า ทำแท้งภายในสองสัปดาห์ วิทยาศาสตร์ไม่มี ไม่มีบาปไม่มีตัวคิดอย่างไร นี่นะ ทนายพัฒน์ คือเอาง่ายๆถ้ามึงรู้ว่ามึงตั้งท้อง นั่นแหละเรียกว่ามึงรู้ว่ามีชีวิต แค่นั้นเลยง่ายๆ แค่นั้นเลยง่ายๆมีชีวิตคือจบ ผู้ชายไปทำแท้งผู้ชายไปทำแท้งก็ต้องบาปสิ ก็สั่งให้ไปฆ่าคนนั่นน่ะพูดง่ายๆ ไอเบียร์มึงหากินกับโซเชียลมึงไม่มี โซเชียลไม่ได้เกิดหรอกเอาก็ใช่ไงเอาแล้วตัวกูไม่หาสุกินกับโซเชียลกูจะหากินกับอะไรมีแต่คนฉลาดคนจะคนโง่เท่านั้นแหละที่ไม่หากินกับโซเชียล ทุกวันนี้คนรวยได้เพราะหากินกับโซเชียลถ้าไม่ให้กูหากินกับโซเชียลกูจะหากินกับอะไรล่ะ หากินกับผืนนาด้วยการแดกหญ้าแบบมึงเหรอ แดกหญ้าขนอย่างเงี้ยเหรอแดกหญ้าแห้งฟางแห้งอย่างเงี้ยเหรอให้กูหาแดกอย่างนั้นเหรออ๋อก็ไม่แปลกใจหรอกที่มึงไม่รวยเพราะปล่อยให้คนสนสะพายจมูกมึงอยู่แล้วเดินลากหญ้าแดกหญ้าแดกแดกโป่งดินแดกอะไรของมึงไปน่ะกูหากินกับโซเชียลเนี่ยถูกต้องแล้วถ้ากูไม่หาซื้อกับโซเชียลกูจะได้เงินจากไหนมาล่ะใครจะมาซื้อของกูล่ะ น่าจะเป็นประเด็นมี อะไรวะเนี่ยมีชนมอะไรอ่ะ มีขนมอะไรอ่ะ กูเต้ยบอกให้ขนมไปทำแท้ง อันนี้กูไม่รู้ว่ากูไม่รู้ข่าว แต่การทำแท้งเป็นบาป การทำแท้งเป็นปาณาติบาต การทำแท้งคือการฆ่าสัตว์พรากชีวิต ดังนั้นมึงจะบอกว่าการตั้งครรภ์ไม่กี่สัปดาห์เนี่ยยังไม่นับว่าเป็นชีวิตแล้วกูถามแล้วมึงรู้ได้ยังไงว่าเขาตั้งครรภ์ ถ้าตั้งครรภ์แปลว่ามันได้กระแสคลื่นของหัวใจถูกต้องไหม หรือมันได้กระแสคลื่นของชีวิตมันจึงสามารถตรวจเจอได้ว่ากำลังตั้งครรภ์ นั่นหมายความว่าชีวิตได้ก้าวลงสู่ครรภ์มารดาเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ถ้ามึงรับรู้ว่ามึงท้องแล้วมีเจตนาไปทำแท้ง นั่นเรียกว่าปาณาติบาตคือการฆ่าสัตว์ทันที มึงอย่าหาข้อข้ออ้างให้ความเลวความชั่ว อย่าเอาหลักวิทยาศาสตร์เพราะหลักวิทยาศาสตร์มันไม่ได้เข้าใจเรื่องชีวิต มันคิดว่าตายแล้วศูนย์ มึงต้องดูตามหลักสัจจะความจริงว่าคนในโลกมันตายแล้วศูนย์เหรอ ถ้าตายแล้วศูนย์คนในโลกจะทำดีไปเพื่ออะไรอย่างนั้นก็ทำเลวตามความพอใจของตัวเองไปสิ ถูกต้องหรือเปล่า อย่าเอาความเห็นแก่ตัวของตัวเองเป็นที่ตั้งเพราะตัวเองไม่อยากเลี้ยงแต่เวลามึงเอากันมึงตั้งใจเอากันอย่างเต็มที่ เวลามึงเอากันมึงไม่คิดจะป้องกัน แต่เวลามึงได้กันแล้วมึงมีลูกออกมาแล้วมึงจะมาป้องกันเอาตอนหลัง วัวหายแล้วค่อยล้อมคอกได้กันแล้วค่อยใส่ถุงยางอย่างนี้เหรอ ฮะ สันดาน สติสัมปชัญญะมึงหายไปไหนกันหมดชีวิตก็คือชีวิต มึงใส่ถุงยางหลังเอาได้เหรอมันป้องกันการมีลูกได้เหรอกูถามหน่อย ฮะ เออมึงต้องป้องกันก่อนเอากันสิ ไม่ใช่มาป้องกันเอาตอนที่มันมีลูกแล้วก็จะไปทำทำแท้ง แล้วก็หาข้ออ้างว่าเลี้ยงไม่ได้มีไม่ได้ห้ามมีเป็นลำบากลำบนไม่ได้ตั้งใจมี มันเป็นความชั่วช้าเลวทรามในการทำลายชีวิตคน มึงอย่ามาอ้างว่ามึงไม่พร้อมทำไมเวลามึงเอากันไม่พูดบ้างหรอว่าไม่พร้อม เหตุปัจจัยของการที่มึงตั้งท้องกันได้จนมีลูกกันมาได้นำไปสู่การทำแท้งต้นเหตุมันเกิดจากที่มึงเนี่ยไม่ยอมป้องกันตั้งแต่ตอนเอากันหรือไม่ยอมมองเห็นตามความเป็นจริง ว่าการมีเพศสัมพันธ์กันมันมีโอกาสจะตั้งครรภ์ได้ แล้วคำถามคือไปทำทำไมตั้งแต่แรกทำไมไม่คิดว่าวันหนึ่งมันมีเพศสัมพันธ์กันมันจะมีลูกได้มึงไม่รู้เลยเหรอ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเรียนหนังสือไม่รู้เลยว่าการมีเพศสัมพันธ์กันมันสามารถมีลูกได้ ตั้งสตินะ ป้องกันก็ท้องได้ไม่มีหรอกป้องกันก็ท้องได้มึงอย่ามาปัญญาอ่อน ป้องกันดีมันจะท้องได้ยังไง ถ้ามึงใส่ถุงมึงกินยาคุม มึงป้องกันทุกอย่างที่จะป้องกันได้ เออ ผู้หญิงไม่ได้ทำแท้งกูไม่ได้ด่าผู้หญิง กูด่าคนที่สั่งให้ไปทำแท้งไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไปสั่งให้ทำแท้งไม่ว่าจะเป็นผู้ชายจะเป็นผู้หญิง เดินสู่การทำย่อมเป็นปาณาติบาต ถ้ามึงป้องกันแล้วมึงคิดว่ามันจะมีเหตุในการที่จะมีลูกมึงก็ต้องไม่เอากัน ถ้ามึงเอากันนั่นหมายความว่ามึงตัดสินใจว่าวันหนึ่งข้างหน้ามึงจะต้องมีลูกได้ มึงมองเห็นโทษแล้วอ่ะมึงก็ต้องไม่เอากันสิมันจะได้ไม่ต้องมีลูกหลุดออกมาไง แต่ถ้ามึงบอกว่ามึงคัน มึงอยากเอากันก็ไปทำตามเหตุตามปัจจัยแต่รับผลของการกระทำด้วย ถ้ามึงอยากจะรักสนุกมึงไม่อยากมีลูกไปทำหมันจบ ง่าย ไม่ใช่มาเอากันจนเกิดความสนุกเพลิดเพลินไม่ได้ป้องกันจนมีลูกออกมา มันใช้ไม่ได้ มึงไม่ป้องกันที่ต้นเหตุ มึงไปป้องกันที่ปลายเหตุ แล้วมานั่งทำแท้งคนคนหนึ่งมันเป็นการทำบาป มึงจะเชื่อว่าบาปมีไม่มีมันเป็นเรื่องของมึงแต่มันมีมึงต้องรับผล รับได้ก็รับรับไม่ได้ก็เรื่องของมึง ใครจะไม่เอากันก็กูพูดอยู่นี่ไงถ้าจะเอากันมึงก็ต้องรับผลไง มึงอยากจะเอากันมึงก็ต้องรับผิดชอบตัวเองให้ได้รับผิดชอบสังคมให้ได้ รับผิดชอบลูกมึงที่จะเกิดตามมาจากการเอากันของมึงให้ได้ มึงจะไปโยนให้เด็กได้ยังไงเด็กก็ไม่ได้เกี่ยวข้องมึงทำกันอยู่สองคนมึงจะมีสิทธิ์อะไรไปเอาออก ถามเด็กมาแล้วยังว่ามันเต็มใจไหมในการที่มึงจะเอาชีวิตมันออกเนี่ย มันก็ชีวิตมึงก็ชีวิต มันก็มีสิทธิ์มึงก็มีสิทธิ์ แต่มึงไม่มีสิทธิ์ในการบังคับให้เขาไม่มีชีวิต มึงอย่าตัดสินใจเองเขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะเกิดมาเป็นคนมึงยังมีสิทธิ์ในการเกิดมาเป็นคนเลยทำไมมึงถึงจะบังคับให้คนอื่นมาไม่มีสิทธิ์ในการเป็นคน มึงมีสิทธิ์อะไรสั่งให้คนตายกูตอบถามกูหน่อย มึงเอาสิทธิ์จากไหนมาสั่งให้ชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยต้องตายไป อย่าไปทำนะการทำแท้งมันใช้ไม่ได้แม้แต่มีความคิดก็เป็นความเลวความชั่ว อย่าไปทำ เด็กมันไม่มันไม่มีปากพูดมันไม่มีความคิด แต่มันก็เป็นชีวิตที่มันอยากจะเกิดขึ้นมา มันอยากจะมามันอยากจะมีชีวิตเป็นคนมึงรู้ไหมว่าการเกิดเป็นคนมันยากขนาดไหน แต่วันนี้เด็กเนี่ยมาเกิดเป็นคนกับมึง แต่มึงกลับจะปิดเขาด้วยไม่ให้เกิดมาเป็นคนด้วยการทำลายชีวิตเขาด้วยการทำแท้งไม่ให้เขาเกิดมาเป็นคน มึงยังเกิดมาเป็นคนได้เลย เพราะบุญวาสนามึงทำมาดีมึงจึงเกิดเป็นคนได้ แล้วเด็กที่เกิดจากมึงอ่ะเขาไม่อยากมีเขาไม่อยากเขาไม่อยากเกิดเป็นคนเหรอเขาก็อยากเกิดเป็นคนเหมือนกัน แต่มึงดันไปทำลายชีวิตเขา ไปปิดเหตุปัจจัยในการที่ทำให้เขาเกิดเป็นคนขึ้นมาจนเขาไม่ได้เกิดไม่ได้มีโอกาสมาใช้ชีวิตแบบพวกมึง หัดมีสติในการคิดซะบ้างอีผู้ที่บอกว่าทำแท้งแล้วไม่ผิดเนี่ย เป็นไปได้ไม่อยากเกิดมึงถามมาหรือยัง มึงอย่ามาคิดเองแทนชาวบ้านไอ้สันดาน เลิกมีความคิดชั่วๆคิดแทนชาวบ้านเขาสักที มึงอย่ามาคิดแทนเด็กมันว่ามันไม่อยากเกิด คนทุกคนมันอยากเกิดกันเท่านั้นแหละถ้ามันได้เกิดเป็นคนเพราะยังไงมันก็ต้องเกิด ถ้ามึงต้องเกิดระหว่างมึงเกิดเป็นหมากับเกิดเป็นคนมึงจะเลือกเกิดเป็นอะไร ถ้ามึงเป็นมึงได้เกิดมึงต้องเกิดระหว่างการเลือกเกิดเป็นเปรตกับเกิดเป็นคนมึงจะเกิดเป็นอะไร ถ้ามึงต้องเลือกเกิดระหว่างเกิดเป็นสัตว์นรกกับเกิดเป็นคนมึงจะเกิดเป็นอะไร สุดท้ายมึงเกิดมาแล้วมึงก็ต้องเลือกเกิดเป็นคน ไม่เกิดเลยกูพูดว่าอะไรมึงใช้หูฟังหรือเปล่าเดี๋ยวจะกระโถนตีบ้องหูมึง กูบอกว่าอะไรมันต้องเกิดมันเข้ามาในท้องมึงแล้วอ่ะ มันจะไม่เกิดได้ยังไง คนที่ไม่เกิดคือพระอรหันต์มันเลือกได้เหรอ มึงต้องไปสร้างเหตุแห่งการไม่เกิดไม่ใช่มานั่งคิดเองไม่ใช่มานั่งเลือกเองมันเป็นไปตามวิบากกรรมของมึง อย่าจะโง่ไปโง่ที่อื่นไม่ต้องมาโง่ที่นี่ พูดให้ฟังยังไม่รู้จักฟังอีก มีทางแก้กรรมตรงนี้ไหมคะหนักเป็นเบาไม่มีจ้ามึงก็เลิกทำสันดานแบบนี้สักทีไอ้คำว่าแก้หนักเป็นเบา มึงกระทำแล้วต้องรับผล อย่ามาทำสันดานชั่วๆในการหลบเลี่ยงในการไม่รับผลเหมือนมึงต้องโทษพิพากษาติดคุกแต่มึงเอาเอาเงินยัดตรงนั้นเอาเงินยัดตรงนี้เพื่อให้ตัวเองไม่รับผลจากการติดคุกมันชั่ว มึงกระทำกรรมใดไว้ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นไม่ว่าจะดีจะเลว ทำไมเวลามึงได้ผลดีมึงบอกว่ารับเต็มที่เลยทำมึงไม่พูดบ้างว่าทำยังไงให้ได้รับผลดีแบบเบาบาง ทำยังไงให้ได้รับผลดีแบบไม่ต้องรับเต็มที่ทำไมมึงไม่พูดแบบนี้บ้าง เวลารับผลดีมึงขอรับเต็มที่แต่เวลารับผลเลวของตัวเองเออขอให้ทำเบาบางหน่อยได้ไหม ทำให้ความเลวความชั่วนี้เบาบางออกได้ไหม กรรมคือการกระทำเนี่ยมึงไม่อยู่กับความจริงมึงไม่ตื่น ความจริงคือทำแบบไหนมึงต้องรับแบบนั้นดีมึงก็ต้องรับดีชั่วมึงก็ต้องรับชั่ว ไม่ใช่เวลาทำดีขอรับเต็มที่แต่เวลาทำชั่วขอรับเบาบาง มึงดูตรรกะพวกมึงมันป่วยขนาดไหนตรรกะมึงพังขนาดไหนในหลักธรรม ตรรกะมึงพังขนาดไหนในการยอมรับตามความเป็นจริงชีวิตมึงไม่คิดจะยอมรับอะไรตามความเป็นจริงเลย ตั้งสติเยอะๆนะ วิธีการแก้กรรมที่ดีที่สุดคือทำในปัจจุบันขณะให้ถึงพร้อม สำรวมระวังอย่ากลับไปทำอีก มึงอย่ากลับไปทำแท้งอีกถ้าปัจจุบันมึงไม่ได้ทำแล้วจบ ไม่ตั้งใจทำทำโดยไม่รู้อะไรคือไม่ตั้งใจทำทำโดยไม่รู้หมายความว่าอะไรมันขัดแย้งกันนะ ไม่ตั้งใจทำทำโดยไม่รู้หมายความว่าอะไรตอบสิ มันคืออะไรมึงไม่ได้ตั้งใจ หรือตั้งใจกันแน่คำถามมึงกำกวมมาก ถามใหม่ เขารอมาเกิดกี่ภพกี่ชาติแล้วไปทำแท้ง สิ่งข้อสามแรงที่สุดทั้งหมดไหมไม่จ้าแรงทุกข้อจ้า แท้งเอง ถ้าแท้งเองไม่เป็นไรไม่มีเจตนาหลุดออกไปเฉยๆอย่างเงี้ยดูแลอย่างดีแล้วแต่มันหลุดเพราะท้องไม่แข็งแรง อันนี้ไม่ได้เป็นบาปอะไรเลย วัดจากเจตนา ถ้าเราสวดมนต์ทุกวันมาเจ็ดปีช่วงหลังมาก็ไม่ค่อยติดไม่ได้สวดแล้วชีวิตก็เกิดติดขัดเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวจ้า เนี่ยพวกเราติดนิสัยชอบจับแพะชนแกะจนเกิดความกลัวสุดท้ายก็ต้องกลับไปทำเหมือนเดิม จากเดิมเคยบวงสรวงปัจจุบันไม่บวงสรวงเอาล่ะก็เริ่มจะกลับไปบวงสรวงใหม่เพราะรู้สึกชีวิตติดขัด ชีวิตมึงติดขัดตลอดเวลา ไม่มีใครไม่มีอุปสรรคปัญหาในการใช้ชีวิต แต่เพราะชีวิตช่วงนี้ของมึงอะมันใช้ชีวิตแบบพลั้งเผลอไม่มีสติสัมปชัญญะ YouTube นี่ตลอดเลยไลฟ์สดข้างนอกเหมือนไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยได้ อะไรสะดุดนิดนึงไปเลย
ไปแล้วไม่กลับมาด้วยใช่ไหม
ใช่เนี่ยมันหมุนอย่างเงี้ย เช่นท้องโดยอุบัติเหตุทานยาบางตัวไม่รู้ประเภทอื่นก็ได้ไงเราไม่มีเจตนาฆ่าไงมันต้องมีเจตนาฆ่าต้องมีเจตนาทำถึงจะเป็นผลแห่งวิบากกรรม ไม่มีเจตนาไม่เป็นกรรม ถ้าไม่ได้ทำให้เขามาเกิดมันเป็นกรรมของผู้ที่จะมาเกิดด้วยไหมใช่ถูกต้องมาเป็นผลของการกระทำต่างคนต่างสร้างกรรมไอ้คนที่ทำแท้งก็ทำกรรมปัจจุบันไอ้คนที่โดนทำแท้งก็ทำกรรมในอดีต เด็กที่หลุดจะกลับมาในท้องเดิมหรือไม่ ไม่รู้เหมือนกันนะนี่จังไม่เที่ยงอาจจะหรือไม่อาจจะก็ได้ อย่าลืมนะใครจะร่วมบุญกับอาจารย์นะพระป่าคนตื่นธรรม เพื่อพระเจดีย์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นนะ วัดป่านาคำน้อยเราจะถวายพระป่ากองนี้ด้วยกันในวันอาทิตย์วันเสาร์ที่ห้ากรกฎาคมนะ วันเสาร์ที่ห้ากรกฎาคม เจอกัน พระป่าคนตื่นธรรมเพื่อเจดีย์พระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นวัดป่านาคำน้อย ถวายด้วยกันที่หอประชุมหมอเสงในภาคปฏิบัติของเราหลวงพ่ออินถวายเมตตามารับด้วยตนเอง พร้อมกับพระภิกษุทั้งหมดรวมกันเก้ารูป ตักบาตรในวันนั้นด้วยตักบาตรอาหารกินจริงๆนะไม่ใช่อาหารแห้งนะแล้วครูบาอาจารย์ก็จะฉันที่นั่นเลยแล้วก็เราจะทอดพระป่าร่วมกันฟังธรรมร่วมกัน ใครต้องการร่วมบุญสามารถร่วมบุญได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U A วงกลม S A T U ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ร่วมบุญกันนะ ทำประโยชน์เพื่อวัดวาอารามศาสนา ทำประโยชน์เพื่อการเผยแผ่พระศาสนา ทำเจดีย์เพื่อระลึกนึกถึงพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบทอดปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่น ตามหลักคำสอนของพระศาสดา สามารถร่วมบุญได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T S A T